ต่อประเด็นร้อนที่สื่อเนชั่นเปิดไว้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายหลังเว็บไซต์ เนชั่นทีวี ได้อัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมว่าโฆษกรัฐบาลได้ส่งข้อความชี้แจงของเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรมายังผู้สื่อข่าวเนชั่นทีวี ระบุความว่า ภายหลังมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ส่งมอบวัตถุโบราณ ยี่สิบ ชิ้นที่เหลือ ซึ่งพิสูจน์ได้แล้วว่าเป็นของกัมพูชาให้กับทางกัมพูชานั้น ทางกระทรวงวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศได้ประสานงานกัน เพื่อเตรียมการด้านโลจิสติก การขนส่ง การส่งมอบ ซึ่งจะเป็นการส่งมอบทางบกผ่านไปทางเมืองเสียมราฐ ในชั้นนี้คาดว่าจะเป็นช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ล่าสุดนายจิรายุออกมาแถลงว่าเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว กรมศุลกากรได้ตรวจยึดโบราณวัตถุ ที่มีลักษณะคล้ายของกัมพูชา ซึ่งถูกนำเข้าโดยผิดกฎหมายมาจากประเทศสิงคโปร์จำนวน สี่สิบสาม รายการ หลังจากนั้นกรมศิลปากรได้ดำเนินการตรวจสอบ และในครั้งนั้นได้ส่งคืนโบราณวัตถุไปแล้ว ยี่สิบสาม รายการตามข้อพิสูจน์ที่ชัดเจน ต่อมารัฐบาลกัมพูชาได้ส่งคำร้องเพื่อขอรับคืนโบราณวัตถุที่เหลืออีก ยี่สิบ รายการ พร้อมทั้งส่งเอกสาร และหลักฐานยืนยันสิทธิเรียกร้องในโบราณวัตถุดังกล่าว จากการตรวจสอบของกรมศิลปากร โดยคณะกรรมการหลายชุดได้ข้อสรุปตรงกันว่าโบราณวัตถุทั้ง ยี่สิบ รายการมีแหล่งกำเนิดอยู่ในประเทศกัมพูชาอย่างแท้จริง ด้วยเหตุนี้กระทรวงวัฒนธรรมจึงได้ดำเนินการส่งมอบโบราณวัตถุ ยี่สิบ รายการดังกล่าว คืนให้กับกัมพูชา ตามกฎหมายระหว่างประเทศ พร้อมกันนี้ยังได้เตือนเกรียนคีย์บอร์ด ชี้ว่าการบูลลี่ทำให้ประเทศไทยเสียโอกาสทวงคืนโบราณวัตถุ โดยทิ้งท้ายว่า อะไรเบาได้ก็เบา คิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญบ้าง นายจิรายุกล่าวทิ้งท้าย และที่สำคัญเป็นเรื่องเก่าตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว ยังอุตส่าห์ขุดขึ้นมาบูลลี่ โดยไม่รู้ที่มาที่ไปของเรื่อง สุดท้ายประเทศไทยก็จะเสียหาย โบราณวัตถุจำนวนมากของไทยในต่างประเทศ ก็จะเป็นปัญหาตามมาอย่างแน่นอน ทางด้านเพจอาเซียนมองไทยที่ติดตามสถานการณ์เกี่ยวกับไทยกัมพูชามาโดยตลอด ก็ได้โพสต์ ถึงเรื่องราวดังกล่าวเช่นกัน ข้อความว่ากัมพูชาพยายามทวงคืนวัตถุโบราณ อย่างรูปหล่อสำริดพระเจ้าชัยวรมันที่หก ที่เรารู้จักกันในนามโกลเด้นบอย แม้จะขุดพบในไทยก็ตาม และเป็นศิลปะที่พบเฉพาะในที่ราบสูงอีสานใต้ แต่กัมพูชาพยายามอ้างสิทธิ์มาโดยตลอด แต่พอเป็นแบบนี้ รีบส่งคืนเขาหมายความว่ายังไง พร้อมกับแชร์แบนเนอร์และเนื้อหาข่าวดังกล่าว ซึ่งระบุว่า ยี่สิบ วัตถุโบราณไทยส่งคืนให้กัมพูชามีที่มาอย่างไร ซึ่งข้อความที่น่าสนใจอยู่ตรงรายละเอียดที่อ้างอิงจากทางกรมศิลปากร กรมศิลปากรได้ตรวจสอบแล้วไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นทรัพย์สินทางวัฒนธรรม ที่มีถิ่นกำเนิดในกัมพูชาหรือไม่ เนื่องจากโบราณวัตถุทั้ง ยี่สิบ รายการ เป็นโบราณวัตถุที่สามารถพบได้ในโบราณสถานทั้งในประเทศไทยและกัมพูชา คณะรัฐมนตรีจึงมีมติวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้กรมศิลปากรแจ้งผลการตรวจสอบดังกล่าวให้รัฐบาลกัมพูชาทราบ โดยหากรัฐบาลกัมพูชาประสงค์จะขอรับโบราณวัตถุดังกล่าวคืน ขอให้รัฐบาลกัมพูชาจัดส่งหลักฐานมายืนยันเป็นลายลักษณ์อักษรว่าโบราณวัตถุทั้ง ยี่สิบ รายการเป็นโบราณวัตถุที่มีถิ่นกำเนิดในกัมพูชา แล้วมีการตัดอีกข้อความถัดมาระบุว่ารัฐบาลกัมพูชาได้ส่งคำร้องเพื่อขอรับคืนโบราณวัตถุทั้ง ยี่สิบ รายการ พร้อมทั้งส่งเอกสารและหลักฐานยืนยันสิทธิเรียกร้องในโบราณวัตถุดังกล่าว จากการตรวจสอบของกรมศิลปากร ยืนยันได้ว่าโบราณวัตถุทั้ง ยี่สิบ รายการ เป็นวัตถุที่มีแหล่งกำเนิดในกัมพูชา กระทรวงวัฒนธรรมจึงขออนุมัติมอบโบราณวัตถุ ยี่สิบ รายการคืนให้กัมพูชา ประเด็นน่าสนใจอยู่ที่ว่าหลังจากผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปี เราก็ยังไม่มีหลักฐานชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าของเหล่านี้มาจากไหนกันแน่ บางชิ้นอาจจะมาจากกัมพูชา บางชิ้นอาจจะมาจากไทย หรือเพื่อนบ้าน แม้แต่เวียดนาม ลาว แต่ที่แน่ๆ รัฐบาลเขมรก็รีบเคลมตามระเบียบว่าเป็นของเขา จนในที่สุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มติครม.โดยรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสิน เห็นชอบให้ส่งมอบวัตถุโบราณ ยี่สิบ รายการคืนให้กัมพูชา นี่เป็นเรื่องที่เราควรพิจารณา เพราะหากเราเก็บไว้อาจจะกลายเป็นผู้สนับสนุนให้การขโมยวัตถุโบราณสำเร็จ ซึ่งจะดูเลวร้ายในสายตาชาวโลก แต่ถ้าเร่งรีบคืน มันก็กลายเป็นการส่งมรดกของเราให้คนที่ไม่ใช่เจ้าของแต่เดิมได้เช่นกัน จากนั้นอุ๊งอิ๊ง ซึ่งปัจจุบันนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้โดยตรง ครั้งก่อนไปเยือนกัมพูชา ความระแวงก็เกิดสะพัดขึ้น กลายเป็นข่าวลือว่านายกแอบย่องเอา ยี่สิบ โบราณวัตถุไปคืนให้กัมพูชาแล้วเรียบร้อย ล่าสุดวันนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมออกมาแจง ข้อแรกขอชี้แจงที่มีข่าวในออนไลน์ มีการตีข่าวเรื่องการคืนวัตถุโบราณ ยี่สิบ ชิ้นให้กับกัมพูชา ตนขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง ซึ่งเป็นเรื่องสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่มีการคืนวัตถุโบราณไปแล้ว ยี่สิบสาม รายการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากตรวจสอบว่าเป็นของกัมพูชาจากจำนวน สี่สิบสาม ชิ้น ที่มีการลักลอบนำเข้าจากประเทศสิงคโปร์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม และวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มติครม.ในรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสิน เห็นชอบให้ส่งมอบวัตถุโบราณอีก ยี่สิบ รายการที่เหลือ คืนให้กัมพูชาตามที่กระทรวงวัฒนธรรมเสนอ หลังจากกรมศิลปากรและคณะผู้เชี่ยวชาญ ยืนยันว่าวัตถุโบราณดังกล่าวมีต้นกำเนิดในกัมพูชา คาดว่าตอนจบ หลังมีผู้ออกมาเรียกร้องปกป้องสมบัติ เรื่องดังกล่าวนี้ก็จะเงียบหายไปตามสายลม เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น วนครั้งแล้วครั้งเล่ากับน้ำเน่าการเมืองขายชาติ